สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในหล่อเฟี้ยวฟ้าว Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว ลูกกลิ้งอันใหม่นะคะ นี่นะ เป็นลูกกลิ้งอันใหม่นะคะ แล้วก็แป้งอันใหม่นะคะ นี่ค่ะแป้งอันใหม่นะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลย นี่ค่ะแป้ง นี่นะเป็นแป้งนะคะ นี่นะ มันจะเขียนว่า กิฟฟารีนเจนนี่เพอร์ฟูมทัน เป็นแป้งฝุ่นโรยตัวนะคะ เป็นเนื้อละเอียดด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูลูกกลิ้งกันเลย นี่จะเป็นลูกกลิ้งนะ นี่นะ กลิ่นหอมมาก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกัน ซื้อมาเป็นกลิ่นอะไรไม่รู้ กลิ่นอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวขอดูกัน นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ สองอันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เราจะมาทำเคสโทรศัพท์กัน เพราะว่าคลิปที่แล้วเราได้ถ่ายการถ่ายกิจกรรมเป็นภาษาไทยนะคะ โอ้ย ตื่น คลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย